สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้แมปใหม่ที่มีชื่อว่า แอล อี Piece นะครับ วันนี้อยู่ผมเอ่อไมช็อต ตุ้มตามระเบิดเกมมิ่ง ยอกเอาละฮะก็อ่าทนทนไปก่อนนะตอนนี้ไมค์มันช็อตอยู่ก็ทนไปก่อนแล้วกันนะเราเดินหน้าซื้อไมค์ใหม่นะครับ มาสำหรับแมปนี้นะครับ แอล อี Piece นะเป็นการแบบฟาร์มแบบเอ่อยังไงอะ อ่าตีมอนได้เวลเลยไม่ต้องรับคงรับ quest นะโอ้ยเลยท่าน ตอนนี้เราจะมารีวิวพวกเกาะต่างๆในเกมแล้วก็พวก สอนหาโยรุกันด้วยแล้วก็ไฟผสมแสงเดี๋ยวรีวิวก่อน ไฟผสมแสงคือเอ่อมันเป็นไฟอ่ะผสมกับผลแสงนะฮะ เนี่ย ซึ่ง damage แม่งไม่มี นี่บอล อ่ะเนี่ยดูได้ ครึ่งหนึ่งเป็นไฟครึ่งหนึ่งเป็นแสงนะซึ่งเอ่อ อ่านั่นแหละ โอ้ยจะตายห่า เอาล่ะก็เดี๋ยวจะมาสอนนะครับในการอ่า หาเจ้าดาบโยรุ แดงเล่มนี้และโยรุเล่มนี้อ่า ที่ไฟหล่อเท่ ซึ่งเอ่อดาบในเกมมีประมาณ สามเล่มเดี๋ยวหาจะสอนหามาสามเล่มนะ มาอย่างแรกเล่มนี้อ่าเล่มนี้นะครับเอ่อโยรุอะไรเลโยรุนะจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะอ่า ก็ทำเป็นอะไรที่ดีมากๆปิดเนี่ยสมมติปิดนะ เนี่ยวิ่งเร็วจัดเลย นะครับ ลองตีดู ไม่มี skill นะสำหรับดาบเล่มนี้ไม่มี skill นะ เอาล่ะส่วนวิธีหาสำหรับเรดโยรุนะครับวิธีหาเราต้องหาจากตรงนู้น มันยังมีเกาะอยู่นะคือเป็นเกาะอาไคนุนะ เอาชิด โซรุมึงก็ไกลเกินเอาใหม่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 โหผิดพลาดทางเทคนิคกว่าสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ากดโซรุใหม่ เออเนี่ยแหละ โซรุนะครับเป็นอ่าของที่ให้มาดิ้งดีที่สุดแล้วนะฮะสำหรับการเคลื่อนที่ไปไหนมาไหน เอาล่ะนี่ให้เราตีอาไคนุไปนะซึ่งเวลหนึ่งร้อยวิธี bug นะ สำหรับใครที่เอ่อเวลน้อยนะวิธี bug ก็แค่เข้าไปในนี้ อืมเข้าไม่ได้ อ่ะคราวนี้แล้วรอมันติดตรงนี้นะแล้วมันเราเราก็ตียืนตีมันก็ได้ นะฮะ ไปวิธีทำต่อไปให้เราที่เกาะหิมะตรงนู้นนะฮะ ไป โอ้ยมันเกิดเพื่อนเดี๋ยวต้องอวยพรละ โอ้ย เออ นู่นนะจะมีเกาะอยู่นู้นซึ่งถ้าโซรุไปอ่า ปั๊บ เอาโซรุ โซรุกูดาวไม่เสร็จ ช่างไม่ โอเคเดินไปนี่แหละ นะครับอ่าใครนู้ก็ drop ถ้วยให้เราใช่ป่ะเออลืมบอกแล้วมัน drop ถ้วย พอได้ถ้วยเสร็จแล้วนะให้เรามาที่เกาะนี้ แล้วขึ้นไปเลย ขึ้นเซ เออเรายังโซรู้อยู่ได้ นะฮะเรากด คลิกอ่าช่วยแล้วก็หายแล้วก็มีตัวนี้ขึ้นมา เป็นอ่าลูฟี่เกียร์ห้าที่เอ่อจะขายยูรุให้เรานะครับราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน นั่นเอง นะครับ ไป ต่อไปอีกเล่มหนึ่งเป็น Black Yoru คือโยรุดำมาแหละนะฮะไปโยรุดำ โยรุดำซื้อง่ายแล้วอยู่นี่เลย นี่โยรุดำ โยรุดำอยู่นี้อ่านี่เลยโยรุดำนะฮะ กดซื้อไป ราคาห้าหมื่น ซื้อแล้วนะรอสักครู่นะมันเปลี่ยนโยรุมาเบส นี่ เขาน่าจะเฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ซึ่งเหมือนจะได้วิ่งเร็วนะเหมือนเรโยรุเลย damage ไม่ทราบไม่รู้กันว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่า เอ้าไม่ warp ให้ไม่ไม่ นะเดี๋ยวลองตีดูนะเดี๋ยวไปเกาะเอ่อก่อนนั้นเลย จะตีดูว่าแรงไหม อืมอ๋อลองตีอาคานุดีกว่าได้รู้เรื่องนะฮะเนื่องจากว่าไอเอ่อเลโยรุอะตีอาคานุสามทีตายนะ ไม่รู้ว่าไอเนี้ยมันจะแรงหรือเปล่า มากี่ทีตาย ซึ่งก็ไม่รู้กันนะไม่เคยใช้ไอ เลโยรุเลย โอ้ยบักบอกบักขาเครื่อง โอ้ย รอสักครู่ แล้ว ถึงแล้วขึ้นไป เออมากี่ทีวะ สอง เออ วัดตีไม่โดน อ่าเหมือนจะเป็นสามทีเหมือนกันนะ เหมือนว่า damage มันไม่ อืม damage ไม่เท่ากันเลย เนี่ย ถ่ายแล้วยังไม่ถ่าย มาอัดคลิปสดๆเลยนะยังไม่ถ่ายรูปอะไรเลย เอ่อต่อไปนะฮะจะเป็นการหากิฟฟอนนั่นเอง ส่วนผลไฟตื่นเดี๋ยวมาทำให้คลิปหน้า แล้วกัน เนี่ยบอสแม่งโกงเกินอย่าหาวิธีข้ามมัน ต่อไปจะเป็นดาบกิฟฟอนซึ่งจะอยู่ที่เกาะขายดาบขายผลตรงนี้ นะครับเราสามารถซื้อผลได้จากตรงนี้เลย เอ้า เนี่ยผลปีศาจจะอยู่นี่เลยราคาสองหมื่นห้าพัน ผมซื้อไป เนี่ย อ้าว อ้าววัตเตอร์ได้อีปิกเฉยเลยเดี๋ยวมากินแป๊บ เนี่ยไปกิฟฟอนซื้อกิฟฟอนกัน เรียบร้อย อ้าวได้โมจิมาก็ต้องกินสิครับพี่ งำอีพิกซะด้วย เอื้อนาเขียวแล้วตายหาเลย ป่ะสำหรับกิฟฟอนนะครับ เราไม่สามารถตีปกติได้ ใช่ นี่ถูกแล้วมันตีปกติไม่ได้ แต่มันมี skill ที่โคตรพ่อโคตรแม่แรง นะฮะ เป็น skill ดาบที่บอกเลยว่าแรงมากๆ ไอ้เดี๋ยวโมจิมาต้องรีวิวแล้ว กดอะไรไม่ได้เลย โอ้ กดอะไรไม่ได้ ผมกดอะไรไม่ค่อยได้ ทำไมวะ โทรศัพท์เลยนะ มันยังไม่เท่าเสถียรเท่าคอม โอ้ ช่างมัน เอาละไป ต่อไปเราจะมาสอน เออพาร์ทอยู่ตรงนี้มั้ย สอนหานี่นะครับ เอ่อ สำหรับ อ่า ผลไฟผสมผลแสงนะฮะ ซึ่ง damage มันก็ อ่า เอ่อ ไม่อยากจะพูดถึงนะ damage แม่งจี้มาก ตีไม่เข้าด้วยซ้ำ รอสักครู่ถึงแล้ว เนี่ยก็มีบันไดให้เราขึ้นนะ เราขึ้นไป บันไดหาอะไรเนี่ย เออ เราก็เจอกับ เอ่อ คิซารุผสมเอส ตึงๆ What the fuck เอาละฮะ วิธีตีนะครับ ก็ตีแม่งเลย โอ้ เฮ้ย โมจิทำให้หนีเลย วิธีตีนะครับ ให้เรามายืนตรงประตูนี้ จะเห็นได้ว่า ให้เรากระโดดนะฮะ อยู่นี้ อ่ะ จะเห็นได้ว่าคิซารุอยู่นี่นะ เออ เอส คิซารุอยู่นี่ ตีไป นี่นะฮะ ถึงบอกว่ามันโกนะ เนี่ยเลือดเราแปดหมื่นเจ็ดละ กิฟฟอนนะ แล้วก็ยืนตีไป ชิวๆ อ่า เวลน้อยก็ตีได้นะ เอาเวลน้อยก็ตีได้ แนะนำ เวลประมาณห้าสิบ แล้วมายืน เอ่อ อัพแค่ ค่าดาบนะครับ แล้วก็เรามายืนตีตัวนี้นะ แบบ เอฟ เค เอฟ เค แนะนำ เอฟ เค เอา นะครับ อันนี้ตายละ มีกิฟฟอนเลยมันก็ดีหน่อยนะ ซึ่งกิฟฟอนก็เอาไปฟาร์มบอสค่อนข้างจะดีพอสมควรนะ แต่ใครอยากฟาร์มบอส แนะนำกิฟฟอน ดีสุดละ รอสักครู่ แล้วก็ตัวนี้ครับได้เวลเยอะมากๆ บอกไว้เลย ฟาร์มทีนี่สุดยอด อ่ะดูเวลนะ นี่นะฮะ เรียบร้อย ตันแล้ว เกินด้วยซ้ำ เวลตันเกมนี้อยู่ที่ห้าร้อย ซึ่งแม่งเกินแล้ว นี่ฮะ มันก็จะ drop orb อันนี้มา ซึ่งถ้าเรากดใช้นะ อ่า เป็นแบบอะไรอ่ะ เป็นสี่วะ คืออะไรวะ หายากมากมั้ง ไม่รู้อะ นะฮะ ก็ไม่ได้สนใจแล้วทิ้งแม่ง นะฮะ เนี่ย damage แม่งไม่มี นี่ ก็นี่เป็นการอ่ารีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ มันมันใช่การรีวิวหรือเปล่าวะ มันการสอนหา นะฮะ ก็ แบบนี้ก็มีประมาณนี้ ส่วนไฟตื่นเดี๋ยวสอนทำคลิปหน้ากัน แต่คลิปนี้ขอตัวลาก่อนในคลิปหน้า บาย